สวัสดีค่ะ ร้านต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ วันนี้เรามีรถไถคูโบต้านะคะ L3408DI นะคะ คันนี้นะคะนานๆทีจะเจอของสวยๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะนำเสนออยู่ที่220,000 บาทนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี 52 นะคะ อุปกรณ์นะคะ ใบมีดกับผานนะคะ 2 ชิ้น 220,000 บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ เดิมๆเลยนะคะ แต่มันจะมี ตรงพักเท้านะคะ อันนี้เรา เคลือบสีต้องใช้คำว่าเคลือบเพราะว่าไม่ได้ทำสี ทั้งหมดนะคะ เป็นการเคลือบเฉยๆให้นะคะ กันสนิมให้ สำหรับยางหน้านะคะ นี่คือยางหน้าใหม่เลย2เส้นนะคะ ยางหน้า2เส้น รถใช้งานชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,133 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ยางหลังติดรถมา เหลือเยอะนะคะ เดิมๆ ซุ้มบังโคลนไม่ผุนะคะ ดูท้าย เป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ ใครสนใจที่มองหานะคะ มองหารถไถคูโบต้านะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ 34DI ตัวทนทานนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ สภาพนี้สวยๆ ใบมีดกระผานเซตนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 220,000 บาท แต่ถ้าอยากได้โรตารี่ด้วยนะคะ ก็มีนะคะ หรืออยากเปลี่ยนเป็น ที่ตัดหญ้านะคะ ตัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ ลองคุยลองปรึกษากัน แล้วแต่ ลูกค้าเลย จะ2ชิ้น3ชิ้นนะคะ แล้วแต่การใช้งาน ยังไม่ได้ตัดท่อนนะคะ เดิมๆเลย เครื่องเกียร์ดีนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ยกใบมีดผ่านหน้าผ่านหลังนะคะ ขึ้นลงได้ปกติเลย เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สนใจแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0880695336 นะคะ โทรมาสอบถามกันได้ มาดู มาชมกันได้นะคะ ร้านเรายังมีรถไถอีกหลายรุ่นนะคะ จำหน่ายให้ สวยค่ะ ฝากระโปรงไม่บุบนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ถ้าจะมาดูรถเราก็โทรนัดหมายกันแจ้งกันล่วงหน้านะคะ มีจำหน่าย รถไถหลายรุ่นนะคะ ลองสอบถามกันมาดูว่าสนใจรุ่นไหน จะเป็น 32 SP 40 DT ยันมา 39 แรงนะคะ 47 40 เนี่ยมีนะคะ สนใจมาดู ฝากนะคะ ฝากเตือนสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ระวัง โดนหลอกนะคะ จะมีกลุ่มคนนะคะที่อาศัยรูปนะคะจากร้านอื่นนะคะ ไปสร้างโปรไฟล์หลอกกินเงินมัดจำนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือจะขายถูกกว่าร้านอื่นนะคะ ถ้ายังไงก็ฝาก เตือนภัยนะคะ ถ้าอยากจะมัดจำจริงๆคุยเลยนะคะ แอดไลน์วิดีโอไปนะคะ ว่าเขามีหน้าร้านจริงไหม หรือจะหลอกอันนี้คือดูง่าย ถ้าพ่อค้าแม่ค้าจริงๆ เขาก็จะต้องมี รถอยู่แล้วนะคะ ให้เราดูได้สดๆ อันนี้ก็คือฝากเตือนภัย เพราะว่า ก็มี FC หลายท่านนะคะที่ โทรมาเล่ามาปรึกษานะคะ ว่าเคยเจอปัญหานี้ก็ฝากเตือนภัย กันแล้วกันนะคะ สำหรับคันนี้เราก็ใส่กล่องเครื่องมือนะคะ อันนี้ให้ใหม่ไป สีสันเดิมนะคะ ก็มีเคลือบให้นิดนึงตรง พื้นวางเท้าอะค่ะ นอกนั้นก็เดิมๆเลย เป็นรถพร้อมใช้นะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม ถ้า2ชิ้นก็ 220,000 บาทนะคะ ตามที่แจ้งสนใจโทรมานะคะ 0880695336 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ